เป็นแฟชั่น street ที่กลมกลืนไปกับท่วงทำนองสุดมันของดนตรี grunge rock ไม่บอกแทบไม่รู้ค่ะว่าที่เห็นอยู่นี้คือแจ็คเก็ตที่ตัดเย็บจากผ้าไหม ล้ำกว่าใครด้วยงานสกรีน เล่นกับมีมล้อเลียนและแฮชแท็กฮิตบนโลกออนไลน์ จากการออกแบบของดีไซเนอร์สาย fine art นนนี่วิชชาพรต่างกลางกุญชร ที่อยากยั่วล้อวงการผ้าไทยกับกระแสสังคม ตั้งต้นจากงานดีไซน์ที่แหวกขนบงานผ้าไหม ด้วยการใช้เทคนิคสกรีน และมอบให้เป็นหน้าที่ของวงอินดี้ในนามเหล็กกล้า ช่วย present ความงามในมุมต่าง ด้วยเมโลดี้นอกกรอบของดนตรี grunge ความกล้าคิดนอกกรอบของดีไซเนอร์วัย 29 ปีมีที่มาน่าสนใจค่ะ นอกจากทางศิลป์จากรั้วมหาวิทยาลัย คณะจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์ศิลปากร นักออกแบบรุ่นใหม่ยังได้ชื่อว่าเป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของไหมทองสุรนารี กลุ่มทอผ้ามีชื่อของแดนผ้าไหม อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ที่โด่งดังจากการทำผ้าไหม ตัดเย็บเป็นชุดให้ชมพู่อารยา สวมใส่ไปเทศกาลหนังเมืองคานส์ ราว 8 ปีที่กลับมาสร้างสรรค์งานผ้าทอในบ้านเกิด จากเพียงผูกลายมัดหมี่ให้ร่วมสมัย ยังก้าวข้ามไปสู่งานทดลองตามมุมมองของศิลปิน หัวใจคือทำให้งานภูมิปัญญาเดินหน้าไปกับยุคสมัย
เราจะเอาผ้าไหมไปให้ กลุ่มคนหลายๆกลุ่มใส่เนี่ยเราจะต้องเลือกผ้าที่มันสามารถเหมาะกับทุกคนและใส่ได้กับทุกคน ซึ่งไหมหลืบตอบโจทย์ตรงนี้ค่ะ ดังนั้นไหมหลืบเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่มันฟูมันหนามันนุ่ม แล้วพอมองไกลๆอ่ะมันคล้ายๆยีนส์แต่นุ่มแล้ววาว แปลกตรงนี้ มันมี main idea มาจาก meme art ค่ะ ก็คือเป็นถ้อยคำ วลีต่างๆที่ กระหน่ำกันในโซเชียลมีเดีย เรามองว่า ประโยคพวกนั้นน่ะมันพูดถึงปรากฏการณ์ทางสังคมของคนไทยได้ดี มันก็เสมือนกับว่า เรานำผ้าไหมเข้าสู่ยุคปัจจุบันได้
ไกลตัวนะมันก็สำหรับผ้าไหมไกลตัวสำหรับผม
ใช่จริงๆก็ไกลครับผม
มีอะไรไหมครับ
ก็เคยไปทัศนศึกษาตอนเด็กที่มันรูดเนี้ย ไอ้ที่มันไอ้รูดนี่คืออะไรนะไอ้ที่มันรูดจรวดอะจรวดอะ จรวดอะ
การทำไหม
จรวด เออไอ้ทำไหมอะคือตอนเด็กอะตอนนั้นแล้วก็ไม่ได้จับอีกเลยพี่ไม่รู้ว่าผ้าไหม
การทำผ้าไหม
ใช่ผ้าไหม
คือ ผ้าไหมคืออะไรด้วย
เสื้อมันค่อนข้างจะมี ความใส่ใจหลายอย่างครับแม้กระทั่งวิธีการทำอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงผมรู้สึกชอบครับ ด้วยรูปแบบรูปทรงผมมองว่ามันก็ค่อนข้างแมทกับวง
คุณผู้ชมคะปกติแล้วนะคะ การมัดหมี่ช่างมัดเนี่ยเขาก็จะมัดตามแบบตามลายที่มีการวาดเอาไว้ก่อนค่ะ แต่สำหรับนนนี่เองประสบการณ์การมัดอาจจะไม่มากนักนะคะ แต่ว่าไอเดียความเป็นศิลปินเต็มที่เลย เพราะว่าเวลาการสร้างลายทุกครั้งนนนี่บอกว่าจะสร้างจากหัวหมี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มัน feel ไหนคะ
<laughs> มัน feel ว่าเราคิดไอเดียอะไรได้ แล้วก็มีภาพอะไรในหัวเนี่ยค่ะ
อืม
เราต้องเอาออกมาทันที โดยที่ไม่ผ่านกระบวนการอะไรมากมาย ที่จะมาเป็นกรอบความคิดของเรา แล้วก็การสร้าง pattern แบบนี้ค่ะ มันทำให้หัวแบบนี้เป็นเอกลักษณ์แล้วมีแค่เราเท่านั้นที่ทำได้ ไม่สามารถให้ใครทำตามได้เลยเพราะคนอื่นก็คงไม่เห็นภาพในหัว
ค่ะ
แบบเดียวกับเรา
อืม
คุ้นเคยกับเสียงกี่เห็นแม่มัดหมี่ตั้งแต่เด็กก็จริงค่ะ แต่ดีไซเนอร์รุ่นใหม่เริ่มหันมาสนใจงานผ้าทอ ก็มาเรียนมหาวิทยาลัย ในการทำงานโปรเจกต์จบ ที่กลับมาหารากศิลปะจากภูมิปัญญาผ้าทอนำเศษผ้าไหมเหลือใช้จากกลุ่มทอผ้าของแม่ที่บ้านจะโปะอำเภอปักธงชัย มาใช้กับงานศิลปะแนวคอลลาจ เป็นจุดเปลี่ยนให้กลับมาเรียนรู้ถึงกระบวนการทั้งงานมัดหมี่และทอผ้า ก่อนผูกลายมัดหมี่ให้มีสไตล์ของตัวเอง ตั้งชื่อให้ผ้าผืนงามมีชีวิต เช่นลายเสือดาว ลายหยาดพิรุณซากุระ เล่นกับความโปร่งของไหมแก้ว ลายตารางในนามควีนแกมบิด ซึ่งนักออกแบบไฟแรงมองเห็นเป็นข้อได้เปรียบที่สามารถทำงานดีไซน์ และลงมือทำได้ทุกกระบวนการงานฝีมือ
พอเราได้อยู่กับเส้นไหมจริงๆอะค่ะ เราก็จะจับเนื้อสัมผัสมันได้ว่า ไหมชนิดนี้ไหมเปลือกนอกที่เขาเรียกว่าไหมหลืบเนี่ยมันเหมาะที่จะออกแบบลายอะไร หรือไหมแก้วที่เป็นไหมดิบเนี่ยค่ะเหมาะจะออกแบบลายอะไร หรือถ้าเป็นไหมสองเส้นที่เขาฮิตนิยมกันเนี่ยที่มันออกเงาวาวาบเนี่ยออกจะเป็นลายอะไร มันไม่ใช่ว่าเราจะมารื้อใหม่ทั้งหมด หรือว่าเรามาขบฏกับมัน แต่หนูมองว่าความดั้งเดิมของมันนะคะมีสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของมันอยู่ เราก็ค่อยๆแปลงมัน ค่อยๆ develop มันขึ้นมา เช่น ถ้าเรารู้สึกว่าคน generation ใหม่ชอบลายที่มันมินิมอลมากขึ้น เราก็อาจจะแค่ลดทอนรายละเอียดมันลง
เราก็ยังไม่ยอมรับเขาเท่าไหร่หรอกอุ้ยลายอะไรไม่รู้สเปะสปะไม่มี pattern นะแล้วก็ลองทำไปก็คือปล่อยเขาอิสระแหละเราก็ อยากลองเขาแหละทีนี้พอออกมาเป็นลายผ้า อะไรแล้วเขาก็ทำ ลงในเพจให้ก็รู้สึกว่าอ้าววัยรุ่นเขาก็ชอบตามนะช่วงโควิดพี่ก็ขายผ้าได้สนุกสนานเลยไอ้พวกลายใหม่ๆจะเป็นวัยรุ่นที่แบบ รุ่นจริงๆอ่ะที่ไม่ต้องแต่งไทยน่ะจะไปทำเป็นกระโปรงเป็นอะไรของเขาแบบเป็นชุดเด็กวัยรุ่นใส่ คิดอยู่เสมอแหละว่าทำผ้าไทยเนี่ยจะต้องปรับไปจริงๆ ก็ให้ลูกมาช่วยอีกแรงหนึ่งให้เขาพาเราทำบ้าง
หมวกที่สวมหลายใบทั้งในฐานะศิลปิน ภัณฑารักษ์นิทรรศการศิลปะ นักแสดงละครเวที ก็ยังมีงานผ้าในนามคนปักธงชัยให้ต้อง create อย่างน้อยปีละ 3 คอลเลกชัน รวมถึงโปรเจกต์ที่ได้ใช้เวลาตั้งคำถาม และหาลู่ทางใหม่ๆ ให้กับงานผ้าท้องถิ่น
เราต้องกล้าตั้งคำถามกับมัน เราต้องกล้าที่จะหาลู่ทางใหม่ ๆ ให้กับมัน ถ้าไม่งั้นเนี่ยเราจะต้องยืนดูมันปล่อยตายไปเฉยๆ ซึ่งเราก็ยอมไม่ได้อยู่แล้ว เราก็เจ็บปวดของเราเหมือนกัน มันก็คืองานของที่บ้านเรา
อัญชลี โปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน